ครับโนคะนี่ฉีดนี่ โอเคครับ แต่ก่อนนี่ อ้อยผมนี่ มันสิต่างหมู่ มันสิบ่สูงหมู่นะ มันสีเหลือง แต่คราวผมฉีด โนคะมานี่ อ้อยผมนี่สีใบกว้างใบใหญ่แตกพุ่ม งามกว่าหมู่เพราะว่าเขาถามว่าฉีดหยัง ผมเลยว่าฉีดโนคะ โนคะนี่แตกกอเขียวทนทนแดด เพราะว่ามันบ่มีโรคเข้านะถ้าฉีดนี่ ฉีดโนคะนี่โรคสิบ่เข้า เพราะว่าผมฉีดมามันเขียวตลอด มันสิต่างเก่านะ ต่างเก่าหลาย เพราะว่าแต่ก่อนนี่มันเหลือง แต่ว่าคุมื้อนี่มันสิบ่เหลือง มันสีเขียวแล้วก็แตกกอ เพราะว่าผมฉีดมาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนี่อ้อยนี่ แต่ว่าผมก็บ่ได้ฉีดทุกมื้อนะ แต่ว่าอ้อยมันต่างเก่าอีหลีเพราะมันขึ้นคู่มื้อคู่มื้อนะ
ถือว่าโอเคบ่
โอเคครับ
ต่างกว่าเก่าหลายบ่
ต่างเก่าหลายถือว่าโอเค
แล้งแรกยังเขียวปานนี้เนาะ
แม่นหน้าแล้งเขียวส่ำนี้หน้าฝนผมว่ามันสิขึ้นกว่านี้ หน้าฝนดินมันซุ่มมันสิได้บำรุงใบดีกว่านี้นะ
มัน มั่นใจบ่
มั่นใจ เพราะว่า โนคะนี่สุดยอดฉีดแล้วเห็นทันตานี่ โอเค โนคะ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ